สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
พันตำรวจโทประเสริฐ ธรรมชัย สารวัตรสืบสวน สภ.เมืองอุดรธานี พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวน แถลงข่าวจับกุมนายศิลป์ อินทปนุษอายุ สามสิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่ง หมู่ เจ็ด ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ในข้อกล่าวหาลักทรัพย์ พร้อมด้วยของกลางรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ามีโอ สีดำ หมายเลขทะเบียนขอไข่ ทอทง สฤษี แปด แปดสามสี่ อุดรธานี โดยจับกุมตัวขณะที่นอนหลับ เนื่องจากเมาอยู่ภายในวัดบ้านผักตบ ตำบลผักตบ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ทั้งนี้ตำรวจ สภ.เมืองหนองหานนะครับ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีชายแปลกหน้าเมาสุรา มาขอข้าวก้นบาตรพระ และขอนอนค้างพักอาศัยอยู่ในวัดได้สามวัน สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับพระภิกษุสงฆ์และชาวบ้านที่พบเห็น จึงไปตรวจสอบพบว่านายศิลป์นอนเมาสุราอยู่ในศาลา และรถจักรยานยนต์ ตำรวจได้ตรวจสอบและก็ได้พบว่านะครับเป็นของนายทองแท่งไพรสวรรค์อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ หก หมู่ เจ็ด ตำบลหนองไฮ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ที่แจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สภ.เมืองอุดรธานี ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา จึงประสานให้ตำรวจชุดสืบสวน สภ.เมืองอุดรธานี ควบคุมตัวมาทำการสอบสวน จากการสอบสวนนายศิลป์ให้การรับสารภาพว่าเมื่อสามปีก่อนบวชเป็นพระที่บ้านเกิดได้สามพรรษา แต่ก่อนเข้าพรรษาปีนี้ถูกเจ้าอาวาสจับได้ว่ากินเหล้าเลยถูกจับสึก จากนั้นได้เข้ามาทำงานรับจ้างทำงานก่อสร้างนะครับในเมืองอุดรธานีได้หนึ่งเดือน ก็ถูกนายจ้างไล่ออก เนื่องจากตนเองชอบดื่มสุราเมาจนเสียการเสียงานนะครับ จากนั้นได้ตระเวนไปตามบ้านเพื่อนที่เคยรู้จักกระทั่งเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ขณะเดินอยู่บนถนนในหมู่บ้านดงมะกรูด หมู่ เจ็ด ตำบลหนองไฮ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เห็นนายทองแท่ง ซึ่งมีอายุมากขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว จึงใช้อุบายขออาศัยไปส่งที่บ้านโคกลาด ตำบลหนองไฮ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยให้นายทองแท่งนี้นะครับเป็นคนซ้อนท้าย เมื่อขับใกล้ถึงบ้านโคกลาด ตนจึงแกล้งดับสวิตช์กุญแจรถจักรยานยนต์ อ้างว่ารถน้ำมันหมด และขันอาสาเข็นไปเติมน้ำมันที่บ้านโคกลาด โดยให้ผู้เสียหายนั่งรอ จากนั้นได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีมาหาเพื่อนที่อำเภอหนองหาน ตระเวนหาดื่มเหล้าแบบค่ำที่ไหนนอนที่นั่นนะครับ ส่วนมากจะเป็นวัดจนกระทั่งมาถูกตำรวจนะครับจับกุมตัวได้ดังกล่าว
สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว